เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่โอ้โหต้องบอกว่าน่าดีใจน่าชื่นชมมาก
ค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นตัวอย่างดีๆนะคะสำหรับนักเรียนนักศึกษาด้วยเพราะว่าผู้ชายคนนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
คือมีความมุ่งมั่นตั้งใจเรียนจนประสบความสำเร็จ แล้ว
อืม
ค่ะ
ก็รับปริญญานะคะ กลับมาพาสวมชุดครุยมาถ่ายรูปกับพ่อที่จังหวัดน่านด้วยและภาพนี้แหละค่ะ เป็นภาพที่เขานำไปโพสต์ลง Facebook แล้วก็ถูกพูดถึงอย่างมากคนมากดไลค์เนี่ยกว่า
ครับ
แปดหมื่น คนแชร์กันอีกมาก แล้วก็มีคนมาเขียนให้กำลังใจกันเยอะแยะเลยนะคะ นี่คือนายพิสุทธิ์คีรีธรกุลค่ะ หรือว่ามินวัย ยี่สิบหก ปีนะคะ เป็นชาวเขาเผ่าม้ง อยู่ที่บ้านมณีพฤกษ์อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านค่ะ เป็นบัณฑิตใหม่เลยเพิ่งเรียนจบมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะ
ครับ
ทางบ้านของมินเนี่ยก็ทำไร่ทำสวนนะคะ มีพี่น้องทั้งหมด ห้า คน ตัวเขาเองเป็นลูกคนสุดท้อง แต่ว่าทุกวันนี้ที่บ้านอยู่กันแค่ สาม คน ก็คือพ่อพี่ชายคนโตแล้วก็มินนะคะ
อืม
ด้วยความที่ว่าบ้านฐานะยากจนห่างไกลความเจริญ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียคนในครอบครัวไปหลายคนทีเดียว แม่ป่วยเสียชีวิตตั้งแต่เขายังเด็กๆ แล้วก็พี่ชาย นอกจากพี่ชายคนโตที่ยังอยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะ ที่เหลือเสียชีวิตไปหมดเลยนะคะ พ่อเป็นใบ้ด้วย
อืม
สติก็ไม่ค่อยดี คือตั้งแต่แม่เสียเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นอาการแบบนี้ แล้วก็หลงหลงลืมลืมจำตัวเองก็ไม่ได้ จำลูกไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่ายังคงเดินและช่วยเหลือตัวเองได้อยู่ แม้ว่าจะลำบากค่ะ แต่ว่าด้วยความที่คุณมินเนี่ยนะคะ รักเรียนแล้วก็ขวนขวาย ตอนเด็กๆก็ไปบวชเรียนเป็นสามเณรตั้งแต่ป หก เอ่อ ป หนึ่ง จนถึงม หก เลยทำงาน ต่อมาก็ทำงานส่งตัวเองเรียนด้วยนะคะ ไปต่อได้ที่คณะบริหารธุรกิจสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ ก็มีกู้เรียนบ้างด้วยนะคะ เดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณมินค่ะ
รู้สึกดีรู้สึกดีใจมากนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า ถึงแม้เราจะเป็นคนจนแต่ว่าผมก็มี พี่ชายและพ่อเป็นกำลังใจในใจผมตลอด ในช่วงระยะเวลาเรียนนะครับ ผมร้องไห้อยู่ เพราะว่าไม่มีใคร ช่วยสอนให้ผมเรียน มาได้เรียนทำงาน แล้วก็เอาเงินมาตัวเองเรียน ไม่เด็กค่าเทอมหรือว่าเข้า เอาเงินมาเรียน ไม่เด็กค่าเทอมหรือว่าเข้าบ้านเช่าผมก็จะติดเขาไว้ แต่ว่ายังไงผมก็ ประสบความสำเร็จแล้วผมก็ ภาคภูมิใจตัวเองและผมขอให้ครอบครัวของผมรักผมมากๆผมก็ดีใจแล้วครับ
แล้วจากนี้ไปจะทำยังไง
จากนี้ก็คือผมจะดูแลพี่ชายและพ่อ ไปตลอดไม่อยากให้เขาลำบาก
การศึกษาต่อไปยังไงบ้างคะ
การศึกษาก็คือ ผมเชื่อว่าการศึกษานี้ที่ผมศึกษามาผม จะช่วยกับพี่ช่วยพ่อและพี่ชายได้ครับเพราะว่าผมรู้ว่าวันใดวันหนึ่ง ผมก็ถึงแม้ผมจะเรียนจบในระดับแค่ปริญญาตรีแต่ว่า ผมอาจจะเป็นคนเรียนไม่เก่งแต่ว่าผมเป็นคนขยันแล้วก็ ผมมีจุดมุ่งหมายก็คือผมอยากจะพาพี่และพ่อ ไปถึงในจุดที่อยู่อย่างสบายให้แบบให้เหมือนกับคนอื่นเขาครับ
ค่ะกตัญญูจริงๆนะคะ
อืม
แล้วก็มินฝากถึงรุ่นน้องด้วยนะคะ ว่าคนที่โชคดีมีคุณพ่อคุณแม่มีเงินพร้อมให้เรียนโดยไม่ต้องลำบากเนี่ยอย่าทำให้ท่านผิดหวังหรือว่าเสียใจนะคะ ขอให้ตั้งใจเรียนเพราะว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญนำไปสู่อนาคตที่ดีได้แล้วก็จะพยายามไม่ทำให้อ่าจะช่วยให้คุณพ่อเนี่ยสบายนะคะ
ครับ อืม
ก็เลยเนี่ยมาเปิดร้านเช่าห้องเล็กๆนะคะ ที่จังหวัดน่านเป็นร้านสอนร้านซ่อมคอมพิวเตอร์นะคะ ตามที่ได้เรียนมาเนี่ยแหละก็จะได้หาเงินมาดูแลพ่อไม่เจ็บไม่ป่วยให้มีความสุข แล้วก็แบ่งเบาภาระพี่ชายที่ทำไร่ทำสวนอยู่ที่บ้านด้วยนะคะ
ครับ อ่า ก็ผ่านไปผ่านมาก็ไปช่วยกันอุดหนุนนะฮะ
โอ้ต้องปรบมือ ใช
น่าตื้นตันมากแล้วก็โอ้โห
่
น่าภูมิใจมากนะครับ
ค่ะอืม
ต้องปรบมือให้ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่น่าเอาเยี่ยงอย่างจริงๆ
อืมครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับคุณมินนะคะอา
อ่าพักกันครู่เดียวครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับ